จริงๆ คนเรานะยิ่งอยู่นานและยิ่งหลงใหลกันเนี่ยทำได้นะครับ แต่คนส่วนมากจะทำพลาด คือยิ่งอยู่นานยิ่งทำตัวเหมือนเป็น routine อะทำงานอยู่บ้านก็จำเจอะไรไปเรื่อยๆ เพราะนึกว่าแบบอยู่นานแล้วรักกันแล้วก็พอแล้ว ไม่ใช่ จริง ๆ ยิ่งอยู่นานเนี่ยมันยิ่งต้อง create นะ เพราะความนานเนี่ยเวลาเนี่ยมันจะทำให้เกิดความเคยชินเคยเคยชินมันก็ทำให้ความตื่นเต้นลดลง ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากอยู่นานแล้วหลงใหลกันไปเรื่อยๆ คุณต้องหมั่นทำกิจกรรมอะไรก็ได้ร่วมกันที่เป็นกิจกรรมใหม่ๆ รวมถึงหาเกมอะไรสนุกสนุกๆมาเล่น อาจจะเป็นเรื่องเรื่องของการแล้วก็ deep talk พูดถึงเรื่องชีวิตอะไรก็ได้ แบบนี้จะช่วยทำให้ชีวิตเนี่ยมันไม่จำเจและไม่น่าเบื่อหน่ายสำหรับ club gig เนี่ยคุณลองเรียนคอร์สชื่อโรแมนติกดูสักรอบหนึ่ง ผมเข้าใจ ตอนแรกผมอยู่กับแฟนมา ยี่สิบ ปีก็เออคุณไม่รู้ทำอะไรแล้วเว้ย แต่พอไปดูตำราโรแมนติกเข้า โอ้โห มันมีอีกเป็นร้อยร้อยเรื่องเลยที่ยังไม่ทำและยิ่งทำยิ่งผูกใจกัน ไม่ใช่แบบว่าแค่ไปนั่งกินข้าวดินเนอร์นี่มันเบเบเด็ก ๆ เกินไป มันมีกิจกรรมผูกใจแบบ Deep Attraction มากมายเลย คุณลองเรียนดูสักหนึ่งที แล้วเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าคู่คุณอ่ะยิ่งอยู่ยิ่งรักกัน ยิ่งอยู่ยิ่งผูกพันทักมาได้ครับ